สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีจากพ่อแม่พี่น้องทั้ง พี เอฟ ซี จากฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะจ้า
ค่ะ
กลับมาพบกันคือเก่ากับซองขนมวุ้นกับอยู่หน้าตอนแรงๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ขนมวุ้นกะเพิ่งกลับมาจากไปหาคุณหมออยู่ในเมืองนะจ๊ะพี่น้องเนาะ กลับมานี่กะฟ้าวมาอัดคลิปอันแจ้งข่าวกับ พี เอฟ ซี เนาะ เพราะว่าเว้าไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วพี่น้อง ก็คือพรุ่งนี้ขนมวุ้นกับหนูโฟกัสจะ
แม่ นะ
พากันเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ทุกคน โฟกัสก็เป็นการไปทัศนศึกษาปีแรกเนาะของเด็กเตรียมอนุบาลนะคะ ทุกคนเนาะ
นะ
โฟกัสพรุ่งนี้ไปไหนรู้หรือเปล่า ไปไหนพรุ่งนี้ หึ พรุ่งนี้หนูจะไปไหน ลืมแล้วเหรอ
มามีหัว
หนูจะไปดูช้างหรือเปล่า ไหนพูดสิ ไหนดูสิ ไปดูช้างไหม
ไป
หนูขอตังค์คุณแม่หรือยัง เราจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อเซเว่นทีนี้ หึ ขอตังค์แม่เฟิร์นเหรอบ่ แม่เฟิร์นให้จักบาท หึ
อืม
<laughs> ให้แม่จักบาท เฟิร์นให้จักบาท หึ
เอาเปียก
อย่าลืมได้ตื่นเช้าได้มื้ออื่น
เปียก
อ่า กำหนดการที่ครูเพิ่นแจ้งก็ออกมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ออกมาได้ สองสามมื้อแล้ว อือ ก็ไปพร้อมกันนะคะที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตอนตีห้านะคะ ทุกคนเพราะว่าล้อจะหมุน แต่ที่จริงเขาบอกว่าก็ให้ไปเร็วกว่านั้นหน่อยนะคะ เพราะว่า เอ่อ คุณครูเพิ่นก็แจ้งมาบอกว่า เราจะไปกันที่
อืม
เอ่อ พิพิธภัณฑ์ช้างนะคะ จังหวัดสุรินทร์เนาะ ก็ไปดูการแสดงของช้างนะคะ ทุกคน เขาบอกว่าจะแสดงประมาณช่วง เก้าโมง สิบโมงนี่แหละค่ะ ทุกคน เราก็เลยต้องรีบไปเร็วหน่อย เดี๋ยวไม่ทันการแสดงเนาะ เดินทางจากที่นี่ไปที่สุรินทร์ ก็ประมาณ สามชั่วโมงกว่าๆนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็มีเด็กๆด้วย ไหนจะต้องแวะปงแวะปั๊มก็อาจจะกินเวลาเพิ่มมากขึ้น ก็เลยต้องเผื่อเวลานะคะ ทุกคน
อ้ามุจ๋า
โฟกัสอย่าลืมนะ พรุ่งนี้ตื่นเช้านะ
อืม
ขนมวุ้นไปรับหนูโฟกัสเนาะ
นอนอ่ะ
คุณครูบอกว่า ถ้าไม่ตื่นก็อุ้มออกมาเลยนะ แม่นบ่ อุ้มออกมาเลยแม่นบ่ ตื่นในเช้าได้มื้ออื่นบ่ทันเด้
อ้าเปีย
คันบ่ทันก็บ่ได้ไปกันทั้งสองคนแหละ ไปซื้อ ไปซื้อสางมาฝากตาโอเคบ่
โอเค
เอ่อ ก็มาแจ้งข่าวเนาะ
ไม่
เพราะมี เอฟ ซี อันสุรินทร์ขนมวุ้นก็เห็นอยู่ เพราะว่า เอ่อ เคยมีอัน เอฟ ซี เอฟ ซี ทางฝั่งสุรินทร์เพิ่นก็ได้คอมเมนต์มาบอกอยู่เนาะ ครั้งนี้ก็ไปสุรินทร์นะคะ ทุกคนมีครั้งที่แล้วนู่นไปโคราชเนาะ ครั้งนี้ก็จะไปกันที่สุรินทร์นะคะ ทุกคน อ้าว อย่าขออีกละ วันนี้ขนมวุ้น
อืม
ไป เอ่อ ไปทำฟันเนาะ แล้วก็ ซื้อของอีกนิดหน่อยหมดไป สองพัน นะคะ ทุกคนเงินเก็บก้อนสุดท้ายของขนมวุ้นก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโฟกัสป้าไม่มีตังค์แล้วนะโฟกัส ขนมวุ้นว่าจะต้อง เก็บตังค์ก็เก็บไม่อยู่นะคะ ทุกคนแล้วสุดท้ายนี่ก็หมดไปกับการเปลี่ยนยางเนาะ ตอนนี้ก็ต้องมาหาตังค์เพราะว่าขนมวุ้นจะเดินทางประมาณ ปลายเดือนนี้นะคะ ทุกคนเนาะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็ต้องรอกันอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ขอตัวไปหาค่ารถก่อน มีท่าไหมมีท่าไหม มีท่าไหม มีไหนให้เต้นให้ดูหน่อยเต้นเต้นให้ดู ช้างช้างช้าง เต้นยังไงเดี๋ยวไปจับสิตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเต้นสิ
ไม่ชอบนะ
อืมคือต้องหุ่มหุ่มแท้
ไม่ตัวอยู่แล้ว
อย่าบ่สบายเด้มือตามว่าไปเด้
มา
พรุ่งนี้ตื่นเช้านะคะพรุ่งนี้ตื่นเช้านะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ
บ้าบุญบ้าปะ
อืมหกโมงหกโมงกว่าๆแล้วพี่น้องหกโมงแลง เริ่มมืดแล้วแต่ว่าขนมวุ้นก็ เอ่อตามที่เคยบอก เอฟ ซี ไว้เนาะว่าจะมาแจ้งข่าวบอกรายละเอียดเนาะคันบ่มาแจ้งก็สิ บ่ตามสัญญาล่ะพี่น้องขนมวุ้นก็กลับมาแล้วก็ฟ้าวขับรถมาเลยเนาะ <laughs> ดีนะคะที่ยังพอมีแสงอยู่นะเพราะว่าที่จริงถ้ามองดูข้างนอกตอนนี้ที่ไม่ใช่ในกล้องก็คือจะมืดมากนะคะ ทุกคนก็แวะมาทักทายสวัสดีเนาะขนมวุ้นเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ครั้งนี้ใส่เป็น สีใสนะคะ ทุกคนก็จะมองไม่เห็นเนาะก็จะเห็นแค่เหล็กนะคะ ทุกคนครั้งที่แล้วใส่สีฟ้านะ ขนมวุ้นคิดว่าใส่สีขาวสีใสแล้วมันดูสุภาพดีนะคะ ทุกคน ขนมวุ้นก็เลยเลือกเป็นสีนี้เนาะ แม่ขนมบอกว่าให้ให้ใส่สีแดงแม่บอกให้ใส่สีแดง วันนี้ก็เอ่อ ถ่ายคลิประหว่างทางมาเนาะ เดี๋ยวขนมวุ้นจะลงคลิปแยกนะคะ เพราะว่าอยากจะถ่ายภาพแบบบรรยากาศ ฤดูทำนาสีเขียวให้ ให้ตัวเองดูด้วยนะทุกคนเผื่อเวลาที่คิดถึงบ้าน คิดถึงบ้านแล้วจะได้ดูนะคะ ทุกคน เอาไปเต้นที่ละไปเต้นที่ละไปเต้นที่ละ ไปเร็วไปเต้นไปเร็ว หลังจากเรามาจากโรงเรียนก็ไม่ได้คุยกันเลยเนี่ย นี่เต้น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 นี่ อืมอืมอืม อ๋อ
เต้นตามควายเต้นกับควาย ควาย คอยลูกขา
อ๋อเต่าคลอดลูกข้างหลัง ยิ่งอีก
แม่ขี้ยา อาแม่ขี้ดูแม่ขี้ดู ดูดูดาแค่ดูดาแค่ดูดาแค่
ต้นบะเคียบต้นบะเคียบ
แปดตัวน้อยเป็นตัวน้อย
เพชรตัวน้อย
น้อยเป็นตัวควายตัวควายเป็นตัวควาย ตัวควาย ขาลูกขา กลาง ตาแม่ขี้ดัง อาแม่ขี้ดูแม่ดูแม่ ตาเขียวตัวตาเขียว เขียวเป็ด น้อยเป็ดตัวน้อย เอ้า
เอ้า เขาเรียกว่าแมงปอ เบอร์สนีบ่เพลงเบอร์สนีบ่ ไหนคุณครูได้บอกไหมว่าให้เอาให้เอาอะไรไปให้ช้างช้างกินอะไรหึ
ฉันกินนม
ช้างกินนมเหรอช้างไม่ได้กินกินกล้วยเหรอ
เอ๊ะ แม่กินนมเหรอ
ช้างอะช้าง elephant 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 กินอะไร
แม่กินนม ไอ้แม่กินควาย
ฮะ
แม่กินควาย
กินกล้วย กิน
นี่
กินอ้อยไหม
ตามมากินนมพี่น่ะ อ้าวได้จำ
หนูรู้จักไหมที่ที่มันที่มันที่มันร้องว่ายังไง elephant ร้องไง
เอาบูมันกันนะ เบ๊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 
ช้างรู้จักช้างไหม ช้างตัวใหญ่ๆอะนะ
เบ๊เบ๊เบ๊
ตัวใหญ่ที่มันมี
เบ๊เบ๊เบ๊
มี มีมีงวงมีงานะ
อาเบ๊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  เบ๊เบ๊เบ๊จับมือหนู
อีหยังวะ
จับมือหนู
อะไรกัดมือล่ะ
ไม่บู
ไม่คุยกับโฟกัสแล้วป้าจะกลับบ้านแล้วมืดแล้ว ป้าหิวด้วยป้ายังไม่ได้กินข้าวเลย
น้ามาว่อย
ข้าจะฝ่าออกไปหลายพี่น้องแต่ว่าบัดฝ่าออกไปบัด
ที่กัน เจ จีดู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 
ไปซ่อมมันนั่นอยู่ ซ่อมเอ่อเบรกหลังเนาะรถมอไซค์ของพ่อเพิ่นเบรกหลังมันเสียนะข้าไปซ่อมอยู่ก็เลย
ดู ดูดูดู
ใช้เวลาโดนเติบอะนะก็สิได้กลับบ้านเนาะ
ได้กับป่านะ
อืมตอนนี้กลับบ้านได้แล้วไปเร็ว โฟกัสต้องไปเตรียมตัวไปสระผมไว้ ชุดป้ายังไม่ได้รีดให้เลยพรุ่งนี้จะใส่เสื้อผ้าตัวไหนดีเนี่ย
เล่นดี นะ อยากดีนะ
ป้าไม่เห็นมีชุดใหม่เหมือนโฟกัสเลยอ่ะป้าอยากได้ชุดใหม่เหมือนโฟกัสจังเลยอ่ะโฟกัสป้าได้ชุดใหม่เหมือนโฟกัสอ่ะได้ได้ไหมอ่ะ
อยากดี ไม่ได้แบบนี้
เฮ้ยโฟกัสเห็นชุดใหม่ตัวเองไหม ป้าอยากได้บ้างอ่ะขอได้ไหม ขอได้ไหม ได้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 โฟกัสได้เทิงชุดใหม่แล้วก็ได้เทิงเกิบใหม่พี่น้องรองเท้าผ้าใบคุณแม่ของขนมวุ้นซื้อมาให้เนาะคู่ใหม่พรุ่งนี้โฟกัสก็ใส่ได้ได้เลยเพราะว่าป้าไปหาถุงเท้ามาให้เรียบร้อยแล้วถุงเท้าชุดใหม่นะคะรอเตรียมดูชุดใหม่ของหนูโฟกัสพรุ่งนี้ได้เลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ปิดไปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนเพราะว่ามืดแล้วเนาะ
หมุนหมุน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้ตื่นเช้าอีกเราจะกลับไป อาบน้ำกินข้าวพักผ่อนนะคะเจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของขนมวุ้นด้วยนะคะทุกคน <laughs> เด็กงอแงนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะเร็วขอบคุณค่ะหน่อยเร็ว
กับด้วยค่ะ
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเผื่อเจอกันนะคะ เอฟ ซี สุรินทร์ โฟกัสปิดให้หน่อย โฟกัสปิดให้ป้าหน่อย โฟกัสปิดให้ป้าหน่อย
โอเค